ชื่อมาให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยเอาชื่อผู้หญิงเหรอ
ใช่ทุกคนเลยเอาทุกคนเลย
อ๋อทุกคนเลยใช่ไหม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาให้ในในข้อความหน่อย
ได้เดี๋ยวเบอร์เกอร์ถามลูกน้องเบอร์เกอร์ด้วยเขาเห็นเยอะ
เอา
Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. Ten roll through my hands, I'm by my lonely. Turned to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me.
ไม่ต้องเก็บหรอกครับ
One up on that court, I'm in the grid. The first one in, the last one out, can't call me Liz. Put in my hours and the invoice and they pay me. I need six rings like M J and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Niger, he'll come through in a hurry. Those London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself, they getting buried. Dance with the devil, used to love playing those games. Made some bad decisions that brought my mama pain. I made a promise to her, swore that I would change.
เดี๋ยว ให้ลาวาไปทำงาน อื้อหือ
I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet.
เหนื่อยไม่ หยุดไอสัตว์
Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up.
เกียร์เกียร์ลุงก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ตีเถอะ
เกียร์รถค่ะ
โอ้ย
โอ้โหก็เน็ตจรวด
ชอบน้องลาวี่มากครับลุง
เมื่อกี้ติดต้นไม้นะไม่งั้นแบบพุ่งออกนอกโลกไปแล้วเนี่ยจริง
เราแล้วกันเหี้ย แม่งขยันพูดซะด้วยไอ้เหี้ย ฟังเพลงสบายสบายดีกว่า
โอ้โหหายังตายเมื่อกี้
อะไรครับพี่
กล่องจูนอ่ะ
ห้าแสน
พร้อมกับการดูแลตลอดอายุ เราจะได้มิตรภาพถ้าเองเอากล่องมาขายพี่ พี่จะดูแลเองไปตลอด ได้รับการคุ้มครองจากพี่
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ดีไหม
ครับ
ป้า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 เดี๋ยวกูเตะก้านคอให้ลาวานรกนี่
<laughs> โอ้โหทำได้ลง
เอาหวยอ่ะ
เอาเหมยค่ะ ลาวีค่ะ
ไอ้บูเดกูปีเตอร์หลาย
จก จก
น่ารักไหมคะ
ครับผม
กระซิบเด้ กระซิบ
ครับ
ลูกพี่โนชื่ออะไร
เออ ผมจำชื่อชื่อไม่ได้ครับแต่จำทรงได้ครับ
กระซิบถามไปแจ็คดิ
ไอ้แจ็คลูกพี่โนชื่ออะไรวะ
เดินมาทางกับกูดิไอ้แจ็คเดินมาหากูดิ
ไอ้แจ็คเดินมาฝั่งนี้ดิ
อันนะ
ไอ้แจ็คมึงเดินมาฝั่งนี้ดิแจ็ค
โตได้ข้อความแล้วครับ
โอ้โห
แต่ว่า
ค่ะ
มึงพูดดิว่าผมจะไปอุ้มเอ๋อคนที่ชื่อเอ็มเอ็มมาอะไรนั่นแหละ
อะ
พูดดิมึงไปปิดเพลงดิไอ้เฮียไม่ได้ยินเลยสัตว์
<laughs> ใครเปิดวะเนี่ย ว่ายคะลุง
เดี๋ยวมึงกระซิบใช่ไหมเนี่ย
กระซิบค่ะ
เดี๋ยวมึงมึงมึงพูดเลยว่าผมจะไปอุ้มเอ๋อคนชื่อเอ็มมา
เออเดี๋ยวผมจะไปอุ้มเอ๋อคนชื่อเอมม่าค่ะมีมีใครมีอะไรไหมคะ
อะไรมึงเนี่ย เขาทำอะไรมึงอ่ะ
อะ เออแบบเขาไม่แย่งแบบผู้ชายหนูอะค่ะ
เอาเหรอเออเออเออ
เออ แบบหนูยอมไม่ได้อ่ะเออ
เออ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 
จิกขวดแล้วตบซ้ายตบขวาอะไรเงี้ยค่ะ
ไปแจ็คไปเร็วไอ้จุกไปเร็ว
อ่า
เดี๋ยวพี่โดไปทำงานก่อนพี่ไปอุ้มเอ๋อคนก่อน
เด็กดีครับ
โอเคครับ
โอ้โหติดเขื่อน
ไอ้แจ็คหาดิสามโตอ่ะ
ขาใครครับ
สามโต ที่มีลิสต์อ่ะ
โทรเลยก็ได้ผมมีเบอร์อยู่
เออ กูมีที่ห่ออยู่ในรถเรียก ไอ้นี่มาดิ service service ให้ไปรอบ้านเลยไอ้พวกเคียนั่นอ่ะ เดี๋ยวศพไปทิ้งต่อหน้าพวกมัน
ไม่อยู่หรือเปล่าไม่รับ
มีใครอีกไหม
ไม่รับครับ
และไอ้เฮียบอยอ่ะ หามาดิ เห็นมีคนบอกว่าขอไอ้เฮียบอยก็มี
ของไอ้บอยครับ
ถ้าถ้าถ้าผมคุ้นๆที่ผมเหมือนผมจำได้ว่าลูกไอ้บอยนี่เป็นเป็นตำรวจมั้งครับ
เออ
ใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะน่าจะน่าจะใช่คุ้นๆอยู่อะ
ใช่เหรอไอสัตว์ตำรวจไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย หยุดเล่นกับตำรวจไปสักพักใหญ่ๆอ่ะไอสัตว์รถแม่งจรวดอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมผมคุ้นๆนะแต่ผมไม่แน่ใจ
ไปเปลี่ยนรถสี่ประตูดีกว่าแจ็คไปเจอกันที่คุกไป เฮ้ยมึงมีเบอร์ลุงทอมปะ
เออไม่มีเลยค่ะ สวัสดีค่ะสุดหล่อ
วันนี้ผมรอฟังคำตอบจากลุงทอมอยู่
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ครับผม
นะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ ตัวเองทำอย่างนี้กับเราได้ไงอ่ะตัวเองมีผู้หญิงใหม่เหรอ
ฮะ
ใช่ไหม
ไปแล้วไอ้ลาวา ไอ้แจ็คสืบข้อมูลมาดิทุกคนเลย ไอ้จุงมีเบอร์ลุงทอมปะ
ความลับมีครับ
โทรดิ
เหรอครับ ให้ให้บอกว่าอะไรครับลุง
ก็กูให้มาเจอกระดาษ
เอ่อมาเจอลุงที่ตลาดนะครับ ตลาดกลางครับ ครับผม
มีแบบว่ามันแอบคุยกับคงกับใครบ้างไหม ไอ้จกมึงน่าจะรู้ดีทุกคนเลยทุกคนเลยทุกทุกคน
ใช่ครับ
อ้าว จอดกลางถนน
แบบคอมผมแบบค้างแบบยังบ่อยอ่ะ
ซื้อดิไอ้เหี้ย
ซื้อมาไม่ถึงเดือนเลยยังไง
ใช่เหรอ
ออกตัวเช้า
เนี่ยเดี๋ยวถามเบอร์เกอร์ดีกว่าเบอร์เกอร์
อะ
เห็นจันทร์อังคารคุยกับผู้หญิงใครบ้างอ่ะ
โอ้โหเยอะ
อ่ะนับมาเลย
อุ้มเมื่อยมืออะ
อืมโอ้โห
<laughs> อุ้มเมื่อย
เยอะอะเยอะเยอะ
อ่ามีใครบ้าง
เนี่ยไอคนมีหนวดก่อนเลยเนี่ย
อ่าหนึ่งคนละอ่ะฮะ
โอ้
มาตรงนี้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 
ไอคนมีหนวดนี่คือ อ่ะ
จดรายชื่อมาให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยเอาชื่อผู้หญิงเหรอ
ใช่ทุกคนเลยเอาทุกคนเลย
อ๋อทุกคนเลยใช่ไหม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาให้ในในข้อความหน่อย
ได้เดี๋ยวเบอร์เกอร์ถามลูกน้องเบอร์เกอร์ด้วยเขาเห็นเยอะเพราะเขาทำงาน
โอเค โอเคอันนี้ง่ายสุด
โอเค
อันนี้ง่ายกว่า
อ่ะฮะ แล้วเบอร์เกอร์ช่วยเราได้เลยอะ
เดี๋ยวจูนรถได้คันหนึ่งฟรีๆแรงๆด้วย จนกว่าจะพอใจ
โอเค โอเคค่ะ แล้วว่าแต่พี่แม็กจะไปทำอะไรเขาเหรอ
อุ้มเอ๋อ
อ้าว
จะให้พวกมัน
ไปทำเขาเฉยๆเนี่ยนะ
จะให้พวกมันทำ
อ้าวแล้วเขาจะไม่เสียใจเหรอ
ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของผม
อ๋อโอเคค่ะ
อันที่หนึ่ง
<laughs> ขอนะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรนี่เออนักเสนอเหงือกแห่งเมือง Familiecity
เจแฟงใช่ไหมโอเค
ใช่แล้วค่ะ
ดีเลย ชอบ
ฮัลโหลเจฟแฟรงค์ มึงเคยเห็น JAK คุยกับใครบ้าง
ที่แบบสนิทสนิทอะไปไปด้วยกันไปด้วยกันสนิทสนิทอะ
ที่เป็นผู้หญิง แล้วไปด้วยกันน่ะที่ฉันรู้ก็มีเอ่อ Jackeyy
อ่าแจ็คกี้หนึ่ง
อ่า มีใครอีก
ที่มันเป็นลูกโหติการญาติฝั่งไหนลูกมาจาก
จุกจุกกับกระถินอือหือ
อ่าหนึ่ง
บอยกับเบลล่า
สอง
อ่ามีใครอีกอีเด้ เต๋ยกับใครอ่ะ อ๋อพี่แม็กแล้วคนนี้เด็ดเลยสมชายกับเล็มเล็ม
อือฮึโอเค
อันนี้คือเห็นชัดมากชัดเจ๋วเลย
อ่าโอเค
แล้วก็มีอีกคนนึงนะเบอร์เกอร์กับลุงแม็ก เอ่อ แต่ว่าเบอร์เกอร์ได้ยินมาว่าจันทร์อังคารนี่มีลูกสาวเยอะมากเลยนะ
อ่าขอลูกสาวแล้วกันขอลูกบรรดาลูกสาวก่อน
เอ่อ อาตี๋มีลูกสาวชื่อฟ้าใจ
อ่า
แต่เขาเป็นหน่วยงานอ่าแล้วก็เล็มเล็มด้วย
อ่าโอเค
ค่ะ
อาตีหนึ่งอ่า
อ่ะมีฟ้าใจกับเล็มเล็มค่ะ
อ่าอ่าขอขอคนต่อไป
อ่า แล้วมีใครอีก แล้วก็มีล่าสุดก่อนหน้านี้ก็รู้จักที่เอ่อคนคนที่ชื่อลูกชุบอะเขาคุยกับ Juckkuu อะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันนะ
อืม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  จุกไหนจุกไหน Juckkuu
Juckkuu Juckkuu
โอเค
จุกจิกก็นั่นแหละเด็กในแก๊งเบอร์เกอร์แต่อย่าทำเขาเลยมันจบไปนานแล้ว
อ่า
นะคะ อ่าอ่าพี่โนกับคนชื่อพิมศิลา
อ่า
ค่ะอ่าเท่าที่รู้ก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวถ้านึกขึ้นออกนึกขึ้นได้อีกเดี๋ยวจะบอก
งั้นรบกวนเอ่อรบกวนขออนุญาต จ้างแก๊งเบอร์เกอร์อะไรกันให้ตามให้ตามไม่ให้ตามมาแล้วก็อยู่ตรงไหนของเมืองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อ๋อให้ให้ตามทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็เอ่อเขียนรายชื่อมาให้ผมในในในไอ้นี่หน่อยครับใน
อ๋อคือจะให้เบอร์เกอร์ไปล่อเขาออกมาแล้วก็เรียกลุงไปเหรอคะ
เอ่อ ใช่ครับอ่าขอเขียนรายชื่อมาให้ในในในข้อความหน่อยครับ
โอเคได้เลยค่ะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเบอร์เกอร์เขียนก่อนนะขอเวลาสักหนึ่งชั่วโมงกว่าจะเรียบเรียงเรียมครบ
เขียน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 มาให้ก่อนเขียนมาให้ก่อนตอนเนี้ยครับผมจะได้ไปเลย
ชื่อเยอะจัด ก็นี่ไงแป๊บดึง
เขียนมาให้ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวเรารวมกันที่บ้านเลย เดี๋ยวจะมีงานได้ทำ เอาแบบว่ารายชื่อมาสมมติแจ็คกี้ เว้นวรรคแล้วก็ตาม
โอเคได้เลยค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
เอาขอตอนนี้เลยเดี๋ยวจะไปกันละ
ค่ะกำลังเขียน
ไปไปรวมกันที่บ้านไปไปรวมกันที่บ้านไปรวมกันที่บ้าน
อยู่ ริมหาดทรายไงน้องของซีนาย
ไปรวมกันที่บ้านไปรวมกันที่บ้าน
ได้ครับพี่
เออดักแชทรวมทุกคนที่บ้านเลย
ใช่
ไอ้ยลืมลุงทอมแป๊บนึง ให้ลุงทอมมาบ้าน แจ็คไอ้โจกไอ้โจก เรียกลุงเรียกลุงทอมมาที่บ้านหน่อยบ้านเราเลย
ครับ ครับผมครับ
ไม่มีธงเชี่ยอะไรที่บ้านเราด้วยอ่ะ ไปเปลี่ยนร่างด้วยพวกมึงอ่ะไป ไปเปลี่ยนร่างด้วย
ไงเอ้ยเปลี่ยนไง
เอา ขอบคุณครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ
ใส่สูตรแก๊ง
ไม่มีจุดให้กลับ
บอกเอ็กเดให้แจ็คไปบอกเอ็ก
หวัดดีครับพี่เอส
สวัสดีครับ ขอบคุณเจไดด้วยนะครับ ขอบคุณภูด้วยนะครับ
This is this is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มอง wanna be me Get out my lane ที่กว่าที่กูจะ